วันนี้ผมก็จะมาแนะนำชุดสำหรับคนที่เพิ่งจบ Iceborne ใหม่ๆ แล้วกำลังจะมาเข้า Guiding Land หลังจากที่ผมลองทำไปทำมาดูสักพักหนึ่งเนี่ย ผมก็เลยคิดชุดนี้ออกมาได้ ชุดนี้ นี่เป็นชุดนี้ แล้วผมก็จะใช้ กันแลนดาบไปไอหอกไปปืน เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้ผมว่ามันเล่นง่ายมาก ก็คือว่าเรากาดอย่างเดียว แล้วเราก็กาดแล้วก็แทงกาดแล้วแทง เหมือนกับ คลิปก่อนหน้านี้ก็คือเซตอูรากันอะ ทำไมผมถึงจะต้องเป็นชุดนี้เดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ฟัง คือชุดนี้เนี่ย เป็นชุดสีทอง Rarity 11 ก็จริง แต่ว่า คุณรู้ไหมว่าพลังป้องกันของเขาเนี่ย เวลาอัพขึ้นมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน อย่างเช่นหมวกเนี่ย หมวกเขาเนี่ยพลังป้องกันเท่าไหร่ 186 อัพได้ถึงเลเวล 13แล้วเสื้อ ก็ 186 เอาง่ายๆคือว่า เราจะได้พลังป้องกัน 186 คราวนี้ผมมาดูชุด อะไรนะวาคาน่า ผมอัพเต็มแล้วเหมือนกันนะ วาคาน่าเลเวล 10 172 คิดดูสิไอเนี่ย 186 นี่ข้อดีข้อที่ 1 คือคุณจะอึดถึกขึ้นมาอีกตั้ง 14 อ่ะ 14 ต่อชิ้นนะ จากชุดวาคาน่านะ14 ต่อชิ้นนะ ข้อดีข้อที่ 2 คือ ธาตุของชุดนี้เนี่ย ทุกชิ้นเนี่ยสมมติว่าคุณดูว่าเป็นหมวกก็แล้วกันนะสมมติว่าหมวก ธาตุของเขาเนี่ยจะไม่มีติดลบเลย แต่เขาจะชนะธาตุไฟฟ้าเป็นพิเศษ ซึ่งตอนแรกๆมาเนี่ยจะเจอพวก ซิโนเกรนเนี่ยซึ่งเป็นธาตุไฟฟ้าอยู่แล้วนะนี่คือข้อดีข้อที่ 2 ข้อดีข้อที่ 3 ก็คือว่าชุดนี้จะมีการ์ดให้แต่ไม่เยอะ ก็คือจะเป็นการ์ดเลเวล 3 อย่างเช่นหมวกมันเนี่ยเป็นการ์ดเลเวล 3 คราวนี้ผมก็เลยจะบิวตามชุดอูรากันเลย ก็คือว่าสร้อยผมจะใช้ guard up ให้มันมี guard up นะ ส่วน decoration ก็คือผมจะใส่อย่างนี้ ก็คือผมจะใส่ defense ให้เต็ม 7 เหตุผลเพราะว่าเวลาคุณการ์ดเนี่ย ถ้า defense คุณเยอะคุณจะไม่เจ็บเลย ยกเว้นท่าพิเศษจริงๆของมอนเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณเจ็บนิดเดียว เท่านั้นเอง ส่วนการ์ดเต็ม 5 ก็เพราะว่าเวลาคุณโดนมอนเนี่ยมันกระแทกแล้วคุณการ์ดอยู่ คุณจะได้ไม่ต้องเซอะไรไง คุณจะได้แทงสวนแทงสวนได้เลยไง นี่คือข้อดีข้อที่ ก็คือการ์ดส่วน guard up ก็คือคุณจะกันการโจมตีได้แทบทุกชนิด เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ยผมใส่ Handicraft เพราะว่าผมเนี่ยจะได้จิ้มมันแรง Free Element Ammo เนี่ย ก็คือมันแถมมา Offensive Guard เนี่ย คือเวลาคุณการ์ดแล้วเนี่ย เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ Offensive Guard มันอยู่ไหนนะ Defense อ๋อนี่ Offensive Guard คือเขาบอกว่าจะเพิ่ม พลังโจมตีขึ้นสักครู่หนึ่งหลังจากคุณเนี่ย การ์ดได้จังหวะพอดี คุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณแทงแล้วคุณก็กลับมาการ์ดที ถ้าเกิดคุณการ์ดได้เนี่ย Offensive จะขึ้นตลอดเลย เดี๋ยวคุณลองไปเล่นดูสิ ไม่จำเป็นต้องตั้งใจให้มันแบบการ์ดให้มันพอดีหรอก มันจะขึ้นตลอดเลย เนี่ยก็คือผมก็จะอัพท่านี้ก็คือว่า ส่วน4อันเนี่ยผมก็จะใส่พวก part break เวลาผมใส่ชุดแล้วผมก็จะใส่พวก part break แล้วผมก็จะยืนการ์ดแล้วก็จิ้มการ์ดแล้วก็จิ้ม เวลามอนล้มผมก็จะใช้ปืน Wyvern Fire ยิงศัตรูตุ้มจบ เหมือนกับที่ผมเคยอธิบายไปแล้ว โอเค นี่คือสำหรับชุดที่คนที่เพิ่งจบ ใหม่ๆมาเลย แล้วก็เล่น สมมติว่าเจองานช้าง เจอความลำบากเงี้ย เราก็ค่อยๆนวดมอนไปเรื่อยๆ ผมเคยไป test กับซิโนเกรเนี่ย ผมเอาชุดที่ตีแรงไปเนี่ยนะ ชุดนี้ช้าอยู่แค่ประมาณช้ากว่าประมาณ 1 นาทีกว่าเท่านั้นเอง ไม่ได้ช้าอะไรขนาดนั้น นี่คือชุดที่ผมขอแนะนำต้องทำง่ายไอ้ชุดเนี้ย ขอให้คุณมี ticket เถอะ โอ้โหทำง่าย ผมทำมาตั้งนานแล้ว ขึ้นมาถึงปุ๊บผมก็อัพได้เลยอ่ะ นี่คือชุด ต่อไปผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ ขึ้นมาแล้วเนี่ย การอัพชุดเนี่ยมันอัพไม่ค่อยได้ใช่ไหมแล้วศัตรูมันก็ค่อนข้างยากใช่ไหม คุณจำเป็นที่จะต้องอัพวิธีการบางอย่าง เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปครับ โอเค ก่อนหน้านี้เนี่ย ทุกคนเคยอาจจะเคยเจอคลิปที่ผมเคยทำไว้แล้วว่าใน item ในถุงเก็บของของเราที่เราจะพกติดตัวไปเนี่ย เราควรที่จะมี ไอสี่อันนี้สี่อันนี้ก็คือ เพื่อเพิ่มพลังป้องกันและพลังโจมตีนะฮะ คราวนี้ก่อนที่ผมเนี่ยจะจบ Iceborne เนี่ยผมจะกระดกยา ไอตัวนี้ก็คือเป็น Demon Drug แต่ผมอยากให้ตอนนี้คุณเนี่ยหันมากระดก Mega Demon Drug เรามีคนมีตังค์แล้ว ใช่ไหม แต่ว่าก่อนหน้านี้ทำไมผมถึงไม่กระดกยาตัวนี้ เพราะว่ายาตัวนี้หายาก เวลา ผมจะทำเนี่ย ก็คือว่าผมจะต้องไป craft ไอตัวอย่างเช่น ค่อนข้างลำบากอ่ะ Mega Demon Duck เนี่ยมันต้องใช้ Nourishing Extract มันไม่ได้หาได้จากการปลูกหรือว่าไม่ได้หาได้จากการ ไปอบอาหารที่ canteen น่ะที่โรงอาหารน่ะ ซึ่งมันหาได้จากไหน Mega Demon Duck มันหาได้จากป้ากวนหม้อตรงนู้นนะแต่ว่าครั้งเนี้ยผมมีวิธีที่จะมาบอกก็คือคุณกระดกเลยเนี่ย Mega กับ Mega เนี่ยคุณกระดกเลย คราวนี้ผมอยากให้คุณเนี่ยเอาไอ้2อันนี้ไปด้วย เพราะว่าเวลาคุณกัดเนี่ย พลังป้องกันกับพลังโจมตีคุณจะขึ้นเป็น100เลยนะ แต่ว่ามันอยู่ได้ประมาณ5นาทีทั้ง2อัน เวลามอนมันหนีหรือว่าอะไรก็ได้คุณเก็บดาบดื่มยาเนี่ยคุณก็กัดมันไปเลย ไม่ต้องกลัวเปลืองเอาไปเลย 4-5 อันเอาไปเลยนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้คุณเนี่ย อัปเกรดขึ้นมาถ้าคุณกระดก Demon Duck ธรรมดาให้มันเป็น Mega Demon Duck ด้วยนี่คือข้อที่1นะเดี๋ยววิธีหาเดี๋ยวผมจะมาบอกข้อที่2ที่ผมอยากให้คุณเปลี่ยนคือ อาหารที่คุณจะกินเนี่ยนะปกติผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเขาจะเป็นไงจะกดเลือกอันนี้แล้วก็ chef choice ใช่ไหม แล้วก็แล้วแต่ถือว่าแต่ต่อไปนี้เนี่ยผมอยากให้คุณเนี่ยเลือกอันนี้ ก็คือใช้ตั๋วเลย เห็นไหมว่าผมมี244ผมกินอาหารเสร็จปุ๊บเนี่ยอาหารมันจะสดใหม่ เนี่ย สมมุติว่า ผมกินเนื้อมันก็จะแบบเนี่ยมันจะเป็นเงี้ยมันจะเป็นแสงแวบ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 อย่างเงี้ย ซึ่งอาหารมันสดใหม่ข้อดีของอาหารสดใหม่เนี่ยคือมันไม่ได้ทำให้พลังชีวิตกับ stamina คุณเพิ่มเท่านั้นนะ มันมี skill อย่างเช่น สมมุติว่าเป็นผมจะเรียงจากบนลงล่างแล้วเนื้อปลาผักเหมือนกันหมด จากบนลงล่างนะสมมุติว่า skill ของบนสุดคือ ถ้าคุณเอาเนื้อบนสุด2ชิ้นนะ คุณมีโอกาสบ่อยครั้งที่คุณจะชาร์จแค่ครั้งเดียวก็คือคุณจะขัดดาบแค่ครั้งเดียวแล้วก็ปิ๊งเลย ถ้าคุณ เอา4ชิ้น คุณจะขี่มอนได้ง่ายขึ้น ถ้าคุณเอา6ชิ้นเต็มเลยคุณจะ stun มอนได้ง่ายขึ้น ผมก็คือ6ชิ้นเต็ม4ชิ้น2ชิ้นคือคุณต้องเลือกแบบนี้เนี่ยแถวบนหมดเนี่ยแถวบนหมด เนี่ยเลือกไปเลยให้มันหมด6ชิ้นอย่างนี้ไปเลย สิ่งที่คุณจะได้หลังจากเลือกแบบนี้เนี่ยก็คือ1คุณจะโจมตีแรงขึ้น ระดับ L ลาดเลยเนี่ยคุณจะเห็น status effect เนี่ยนะ โจมตีแรงขึ้นระดับ L เสร็จปุ๊บเลื่อนลงมา food skill เนี่ยคุณจะเห็นว่าคุณจะได้ อัน6ก็คือจะทำให้มอนเนี่ย stun ง่ายขึ้นถูกไหมคุณจะได้อันที่6เลย แต่ คุณจะไม่ได้อันที่ 4 กับอันที่ 2ก็คืออันที่ 2 ก็คือว่า sharp เร็วขึ้นบ่อยครั้งกับ 2 คือขี่มอนง่ายขึ้น คุณจะไม่ได้นะ ไม่ได้แน่นอน ดังนั้นคุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยน อาหารตามใจชอบ ซึ่งผมเนี่ยชอบที่จะไปเอาปลา ปลาก็คือว่ามันจะทำให้ผมอึดขึ้นอีก หรือว่าถ้าผมไปเจอธาตุพวกธาตุไฟ ผมก็อาจจะเอาผักแล้วแต่ ส่วนเนี้ยไอเนี้ย ก็คือว่า จะทำให้เวลามันล้มลงไปเวลาเรานอนเนี่ยเราจะแบบลุกขึ้นมาเร็วขึ้น คุณก็ไปแปลเอาเองเลยนะ เพราะว่ามันเหมือนกันหมด ถ้าสมมุติว่า คุณเลือก 4 กับ2สมมติว่าคุณเลือกปลาแถวแถวกลางนี่นะสมมติว่าผมเลือกมา4นะ4ผมเลือกมา 4 เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็จะเห็นว่า food skill จะเป็น food skill ระดับ 4 ชิ้น ก็คือ จะป้องกันแบบว่าพวกชนเล็กๆน้อยๆแล้วคุณก็จะก้นจำเบ้าลงไปนั่งอ่ะที่น่ารำคาญมากเลย เวลาเจอพวกตัวเล็กๆกัดเนี่ย จะก้นจำเบ้าอ่ะคล้ายๆฟินฟรีอ่ะก็คือป้องกันแบบนั้น ถ้าคุณมีฟินฟรีคุณก็ไม่ต้องเอา 4 ชิ้นนี้ก็ได้นะแล้วคุณก็ไปเอา 2 ชิ้นอันอื่นคุณก็ไปเลือกเลย skill ไหนที่ดีๆอย่างเช่นเฮ้ย sharp มีโอกาสบ่อยครั้งที่จะ sharp ครั้งเดียวก็คือว่า ขัดคมครั้งเดียวแล้วก็ปิ๊งเลย คุณก็เอาเลยปุ๊บ ขัดคมครั้งเดียวจบ แล้วเวลาคุณเนี่ยไปใช้ตั๋วกินข้าวเนี่ย มันจะทำให้คุณได้แน่นอนก็คือ 4 ชิ้นก็คือก้นจำเบ้ากับขัดคมครั้งเดียวเนี่ย คุณจะได้แน่นอนกับอีกอันนึงคือเป็น Daily Skill ก็คือว่าเป็นสุ่ม ก็ไม่ต้องไปสนใจเพราะมันไม่ได้ดีอะไรมาก เนี่ยแล้วคุณก็สามารถเลือกได้ด้วยไง ไม่ใช่แบบว่าเหมือนสมัยก่อนอะที่ผมไปเลือก Chef's Choice อะไม่ได้อยากได้ defense ไม่ได้อยากได้ elemental แต่มันก็เอามาอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็ แล้วแต่จริงไหมนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้คุณทำก็คือว่า หลังจากที่ คุณทำแบบนี้เนี่ยนะ พลังโจมตีพลังป้องกัน พวกนี้เนี่ยของคุณจะขึ้นมาเป็นร้อยเลยนะ ซึ่งมันเหมือนกับว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะอัพดาบหรืออัพชุดของคุณน่ะขึ้นมาได้อีกระดับหนึ่งเลยนะ มันไม่ใช่แบบขี้ๆอ่ะมันไม่ได้ขี้ๆเอาละมาถึงตอนนี้แล้วผมกำลัง จะมาบอกว่าเอาแล้วงี้หาจากไหน ผมจะมาบอกก่อนเมกาเนี่ยหาจากนี้ เมกาหาจากป้ากวนหม้อ นะไม้พิว Adamant Pill เนี่ยที่เวลากัดแล้วเนี่ยมันขึ้นเป็นร้อยเลยนะแต่มันขึ้นแค่5 นาที ตรงนี้ก็หาจากป้ากวนหม้อได้ เสร็จ Mega Demon Dust ก็หาจากป้ากวนหม้อแต่แพงพอสมควร สมมุติว่าคุณใช้ไอเนี่ยนะโอ้โหกว่าจะได้4อันเนี่ยคุณซัดไป20อันคุณลงไปเนี่ยคุณกระดก2อันใช่ไหม ก็คือคุณต้องใช้ไอ้นี่20อันอ่ะคุณต้องไปขุดแร่20อันอ่ะ ค่อนข้างหาแพงไงแล้วมัน ไม่ต้องเล่นเกมเลยอ่ะมันก็ต้องไปนั่งขุดแร่อย่างเดียวแต่หลังจากที่คุณมี Steamworks คูณ10นี่มันจะให้ Steamworks มันจะให้อันนี้มาเดี๋ยวคุณ มันจะให้ Steam Ticket นี่ผมมีตั้ง210ครั้งหนึ่งเนี่ยนะขี้เลยคุณทำจนจบแล้วครั้งหนึ่งเนี่ย10ตั๋วแน่นอนชัวร์ แล้วตั๋วหนึ่งเนี่ยให้แต้ม100ผมสมมติว่าผมขึ้นอันหนึ่งมันได้ก็คือตั๋วละ1ขวดเลย10ขวดก็คือ5อันเลย ใช่ไหม นี่ก็คือว่าแล้วมันก็สามารถที่จะเอาไปทำไอ้นี่ได้อีกเนี่ยไม้พิวเนี่ยนี่ก็ถูกหน่อยเนี่ยตั๋ว เดี๋ยวกันนะอยู่ไหน นะ ตั๋ว มีไหม เฮ้ยมันต้องมีเด้ นี่ Steam Ticket นี่อันนึงให้2ไอ้นี่อันนึงให้2ถูกหน่อยแต่นี่อาจจะไม่ต้องใช้เพราะว่าผสมเอาก็โอเคก็คือเราอย่างงก ของแบบนี้เราเลิกเล่นเกมไปแล้วก็เอาไปไม่ได้กินให้เต็มที่กินให้หรูที่สุดกินให้ดีที่สุดโอเค ก็ เรียบร้อยแล้วสำหรับไอ้4อันนี้คราวนี้หาจาก Steamworks ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวอีกอันนึง มันมีอันนึงที่เวลาคุณทำ Steamworks จนเต็มแล้วเนี่ยมันได้แบบชัวร์ๆเลยเนี่ยก็คืออันนี้ ไม่ใช่แหมหมูก็มาใกล้ๆก็คือตั๋วอันนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่ Celestial Wyverian Print 1อันนะสมมติว่า1อันคุณจะ craft ไอ้พวก gem อะ gem ที่หายากๆอะของ monster เนี่ยจากป้ากวนหม้อ ได้หมดทุกชนิดเลยเนี่ย พวกเนี้ยคุณต้องการอะไรอะของวาวคาน่าอย่างเงี้ยหายากนะใช่ไหมคุณเอาตั๋วเนี่ยมาทำซึ่ง Steamworks ให้ตั๋วนี้1ครั้งแน่นอนเวลาคุณทำจนมันแบบ peak สุดๆอะร้อนสุดๆอะระเบิดเลยอะนั่นอะคุณจะได้ตั๋วนี้1อันเลยแน่นอน ซึ่งกำลังจะบอกว่า Steamworks ที่ผมกำลังจะแนะนำนี่คือทุกสิ่งเอาอย่างนี้ละกันสำหรับการที่ทำให้คุณ เล่นหลังจากจบไอบอลเนี่ยง่ายขึ้น นี่ Steamworks นี่คือทุกสิ่ง แล้วเดี๋ยว แต่ตรงนี้นะ คราวนี้ไป adjust output ไปเลยเป็น 10 เท่า เป็น 10 เท่าเลยซึ่งผมเลือกอยู่ เวลาคุณและอย่างหนึ่งมันได้พวก Armor Sphere ดีๆเลย อย่างผมเนี่ยได้ Heavy มานี่นะ รอบหนึ่งเนี่ยได้มาเป็น 10 ลูกเลย อัปเกรดชุดอะไรอย่างเงี้ยง่าย แล้วก็ไข่เอาไว้ได้เงินอีกอย่างงี้ คราวนี้ผมจะไป เอาแร่ที่ไหนอ่ะที่จะไปใส่ Steamworks เมื่อกี้นี้ ผมแนะนำบังเอิญจริงๆที่ผมไปเจอมา quest นี้นะ นี่ quest นี้อีเวนต์นะ เลือกไปหน้าที่ 6 มั้งประมาณนี้ MR6 ค่าตัวนี้จ้ะ เนี่ย quest ชื่อ A Farewell to Zinogre ตัวนี้นี่ จะ drop แต่แบบ ถ่านหินดีๆ ลงไป2รอบ ผมการันตีเลยเพราะผมทำมาบ่อยแล้ว ลงทำ quest นี้2ทีเนี่ย คุณจะสามารถทำ Steamworks คูณ 10 ได้จนกระทั่ง เครื่องมันระเบิดอะ แล้ว Steamworks ตรงนี้ให้อะไรอีกรู้ไหม ให้ ตั๋วกินข้าว ครั้งล่าสุดที่ผมไปทำผมได้มา 40 ใบต่อครั้งนะ เนี่ยตั๋วกินข้าวที่ผมบอกว่าให้คุณใช้เลย ให้ตรงนี้มาอีก โอ้โห มันอะไรมันจะดีขนาดนั้น เดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูว่า quest นี้มันให้อย่างนั้นได้จริงๆ แล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
มาถึงคุณก็ทำชุดที่ผมแนะนำเบื้องต้นมา แล้วก็มาฟาร์มเอาจากไอตัวนี้ได้เลยนะครับ
เพราะว่า ลืม ไปสักพักแล้วเนี่ย
เศษที่ตกบนพื้นสีขาวมันคือถ่านหินที่จะเอามาใช้ใน Steamworks นะครับเก็บมันให้หมด
โอ้โห เก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวก่อน
เก็บมันทุกชิ้น เก็บมันทุกเม็ด
ของดีของดีทั้งนั้นแล้วเนี่ย กี่นาที อยากรู้ เคยเร็วสุด21นาทีเร็วสุดๆละ อันนี้ล่ะ โอ้
การ craft ของจากตัวมันแล้วก็จะได้ถ่านหินที่จะเอามาทำ Steamworks ด้วยนะครับ
ดีของดีทั้งนั้นเลย Dragon Vein โค ของดีทั้งนั้นอะ ไปเอาปืนขึ้นมาใหม่ดีไหม นี่ปืนเป็นแค่นี้เองนะทองเองนะเห็นไหม เป็นปืนแพลตินัมไปเลยไงแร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 งเลยไง ยังไงชุดนี้ยังดีกว่า
พี่ขาหนูจะออกไปข้างนอกจะกินอะไรคะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่
อ๋อได้
อัดปิดเดี๋ยวขอสรุปตรงนี้แล้วปิดเลยตรงนี้พี่จะตัดทิ้ง17โอ้โหเร็วกว่าเดิม เล่นโง่ๆอย่างเงี้ยโอ้โหฉันใช้ค้อนตีแทบตาย21นาทีนี่เร็วที่สุดแล้วนะโอ้โห โคตรบ้าบอกอแตก เอาละมาดูกันนะครับ Steamworks เมื่อกี้ได้เท่าไหร่
Take your time.
คืออาจจะมีของเก่ามาผสมบ้างอะนะ นี่ 8,820 คุณลองคิดดูกดเยสไปนี่ตอนนี้ผมมีพลังงานตั้ง 3,700 เนี่ยที่ได้คือ Gourmet Water เห็นไหมกับ Celestial โอ้โหตัวนี้ดี Celestial เนี่ยแล้วก็ Heavy Armor Spear คือจะอัพอะไรก็ได้แนะนำเลยนะว่าทำไอ้ quest เมื่อกี้เสร็จได้ถ่านหินมาเพื่อที่จะมาเป็นเชื้อเพลิงให้ตัวนี้แล้วก็ทำไปฟาร์มอะเรียกว่าฟาร์มของอะรวยด้วยอะไรด้วยนั่นแหละครับ
Oh, all right, off we go again. You know what to do.
ตรงนี้คุณจะเห็นได้เลยนะครับว่า Silver Egg เรียงจากบนลงล่างนะฮะ Silver Egg คุณจะได้ประมาณ 20 อันนี้ขายได้ตังค์ Steam Ticket 40 เอาไปทำน้ำยาพวก Demon Duck Armor Skin ได้ทั้งหมดอย่างละ 20 ขวด นั่นคือคุณสามารถลงไปได้ 20 ครั้งต่อการทำแค่ครั้งเดียวนะครับ Celestial ได้ 1 ชิ้นก็เอาไปไว้craft gem พวก gem Velkhana gem หายากๆ ได้ 1 ชิ้นแน่นอน Gourmet Water ได้ 60 โอ้โห กินกันจนอิ่ม กินอาหารสดใหม่ ไม่ต้องห่วงเลยฮะ King Armor 9 อัน Heavy Armor ได้ 20 อัพชุดนี่หายห่วงเลย ไปทำทำไม bounty มันให้แค่ Hard Armor อย่างละชิ้น 2 ชิ้น ระเบิด Mega Barrel Bomb 70 วางกันให้สนั่นกันไปข้างเลย Max Potion 120 Mega Potion 270 ไม่ต้องห่วงเรื่องยา ห่วงว่าเราพกไปไม่พอดีกว่าครับ ทั้งหมดนี้จะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมากจริงๆ ถ้าเกิดว่าคุณจบ Iceborne แล้วก็ขึ้นมาใหม่ๆ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ